แต่วันนี้จะพามาทำน้ำเก๊กฮวยของทางร้านนะครับ เดี๋ยวอันนี้จากน้องพนักงานเสิร์ฟ น้ำตาลเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่แจกสูตรหน่อย
400
น้ำตาลเท่าไหร่ครับ450 กรัม นี่น้ำตาลทรายขาวนะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็น ดอกเก๊กฮวย แต่เก๊กฮวยใช้ของยี่ห้ออะไรเอ่ย ไปดูสิ นี่อันนี้นะครับ ดอกเก๊กฮวยพอดีว่าไปเจอที่ร้านส่งมาเขาบอกว่ายี่ห้อนี้หอมยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่เป็น
อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> อันนั้นแหละประมาณนี้จะไม่ได้ใส่ตัว เม็ดพุทรานะ ใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่ประมาณ50 กรัมดอกเก๊กอันนี้อ๋อน้องจะใส่เป็นเกลือนะครับ นี่น้องใส่เกลือนะเกลือจะใส่ให้ดูหน่อยประมาณ1ช้อนชานะครับ น้ำนะครับน้ำใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับน้ำสะอาดปริมาณที่ใช้ก็จะเป็นประมาณ 2,500 ml นะครับ จะสามารถ ตวงน้ำได้ประมาณ10 แก้ว อันนี้ก็จะใส่ น้ำตาล ลงไปในหม้อก่อนนะก่อนน้ำเดือดคนให้มันละลายไปเลยนะครับ อันนี้ที่เราต้องคนก่อนนะครับเพราะว่าเวลาดอกเก๊กฮวยมันใส่ไปในหม้อแล้วอ่ะก็ห้ามคนเพราะคนแล้วน้ำเก๊กฮวยมันจะขมนะครับ ไปล้างก่อนนะครับไปล้างให้สะอาดเลยเอาเศษขี้ดินมันออกนะแล้วก็อย่ารอน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ตัวดอกเก๊กฮวยลงไปนะครับ ดอกเก๊กฮวยคือใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วก็ปล่อยไว้ประมาณ10 นาที น้ำไม่ต้องเดือดมากนะถ้าน้ำเดือดมากมันจะเป็นยังไงครับ มันจะเหือดออก เสร็จแล้วนะครับ นี่หน้าตาจะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมากรองใส่ผ่านถุงกรองชานะครับ สำหรับล้างทำความสะอาดถุงกรองชา